นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสตรีสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งรุ่นที่ 1 25 มกราคม เวลา 9 นาฬิกาที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสตรี
ที่เราจะต้อง ศึกษาแล้วก็
สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งรุ่นที่ 1 พร้อมด้วยประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
หาประสบการณ์ กับจากคำข่าวราย
คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี กลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอบ้านโป่ง อำเภอจอมบึง อำเภอโพธาราม อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอบางแพ เข้าร่วมการอบรมในโครงการดังกล่าว เนื่องด้วยปัจจุบันสตรีได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนเป็นอย่างมาก
วันนี้นะคะใน2 วันนี้นะคะ ในรุ่นที่ 1นะคะท่าน
การรวมกันของกลุ่มสตรีทำให้เกิดบทบาทในการผลักดันการพัฒนาชุมชนด้านต่างๆ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จึงได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับบทบาทของสตรี ที่จะสามารถสร้างความเข้มแข็งและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนได้ จึงได้จัดดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพสตรี สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มสตรีได้เกิดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ สามารถนำกลับไปพัฒนาและขยายศักยภาพในชุมชนให้เข้มแข็งต่อไป โดยมีกลุ่มสตรีที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้จาก 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอบ้านโป่ง อำเภอจอมบึง อำเภอโพธาราม อำเภอดำเนินสะดวก และอำเภอบางแพ